ข้าแต่พระเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากสวรรค์เบื้องบน โปรดประทานพระพรแด่ข้าพเจ้า เช้าวันนี้ข้าพเจ้าตื่นขึ้นมา ด้วยความสุขสดชื่นแจ่มใสจิตใจที่เบิกบาน ขอบคุณ ที่นอนอันอ่อนนุ่ม ขอบคุณร่างกายที่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ขอบคุณแสงอาทิตย์ยามเช้า ขอบคุณเสียงนก ขอบคุณ ดอกไม้ต้นไม้ใบหญ้า ขอบคุณธรรมชาติ ที่ ยามเช้า ที่มาต้อนรับ การตื่นมาของข้าพเจ้า ด้วยอากาศที่สะอาดและบริสุทธิ์ วันนี้ข้าพเจ้าพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง โปรดประทานพระพร ให้ข้าพเจ้า กล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริงในทุกพื้นที่ ข้าพเจ้า จะไม่วิงวอนขอสิ่งใดจากสวรรค์ นอกจากขอให้ข้าพเจ้ามีสติ อยู่กับปัจจุบันอยู่กับทุกลมหายใจ ใช้ชีวิตอยู่ ในพันธสัญญา อันเป็นเป้าหมายของชีวิต ด้วยสติและปัญญา วันนี้เป็นวันดีที่สุดของข้าพเจ้า เป็นวันแห่งชัยชนะ วันที่ข้าพเจ้ามี พละ กำลังทั้งกายใจ ที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีกำลังใจ ที่จะให้กับตนเองและผู้อื่นตลอดเวลา วันนี้ข้าพเจ้ามีความตั้งใจ ที่จะสร้าง เสียงหัวเราะ ความมีชีวิตชีวา ความรัก ความเมตตา ความกระตือรือร้น ให้มากกว่าวันวาน และส่งมอบ ความสุข และสิ่งที่ปรารถนา ให้กับ ทุกๆคน ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อมั่นในตัวเอง อย่างปราศจาก การเคลือบแคลงสงสัย ว่าข้าพเจ้า จะสามารถสร้างสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนา ให้เป็นจริงขึ้นมาได้ ในทุกพื้นที่ ในทุกเวลา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นและไว้วางใจจักรวาล ที่จะจัดสรร ทุกสิ่งให้ข้าพเจ้าอย่างเหมาะสมและคู่ควร ในการเป็นของข้าพเจ้า นะมะเต